แกะถุงของใหม่จาก Staedtler กันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ On Art Book นะคะ ไม่ได้ลงคลิปยาวๆมานาน แต่ว่าคลิปสั้นที่เป็น YouTube Short พี่ออนก็ยังลงอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นการวาดแล้วก็จะเพิ่มเรื่องของ One Day Vlog มาด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูกดเข้าไปดูตรงที่ส่วนที่เป็น Short ได้เลยนะคะ อันนั้นเนี่ยก็จะมีลงแบบมีชีวิตประจำวันเข้าไปผสมด้วยนะคะ แล้วก็การเรียนการสอนที่ Studio On Art Book แถวแจ้งวัฒนะด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาลองวาดเป็นตัว monster ง่ายๆ น่ารักน่ารัก เพื่อที่จะเอ่อหลักๆเลยก็คือทดลองสีไม้ของ Staedtler กล่องนี้นี่เองนะคะ อันนี้ก็วาดเป็นตัว monster คล้ายๆกับเป็ดผสมกระต่ายผสมแมวผสมไปเรื่อยเลยนะคะ วาดแบบลองๆนะ แล้วก็เอ่อลองใช้ยางลบกับดินสอที่ ได้มาใหม่อันนี้ด้วยนะคะ แกะกล่องมานี่เลยเขาก็จะมีถาดให้ก็คือวางง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็มีแถมกบเหลามาด้วยนะคะ ก็ลองใช้ไปด้วยเลย ทุกอย่างแกะใหม่ก็ลองใช้ทั้งหมดเลยนะคะ สีไม้ของเขานะเอ่อชั้นนี้นะคะจะลงเป็นแบบบางๆเบาๆก่อนนะคะ คือเบามือมากๆเลย จะสังเกตเห็นได้ว่าขนาดเบามือมากๆเนี่ยก็คือสีออกมาแบบว่าค่อนข้างที่จะชัดแล้วเนาะคือสามารถที่จะไม่ต้องกดอะไรเลยก็คือสีออกมาแล้วนะคะ สีค่อนข้างแน่นนุ่มนะคะ แล้วก็ระหว่างระบายเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเอ่อนุ่มลื่นนะ รู้สึกถึงความครีมมี่อ่ะ คือเวลาระบายแล้วสบายมือนะคะ ชั้นถัดมานะคะ ลงสีชมพูอ่อนก็กดมือมากขึ้นนะ ก็คือให้เข้มขึ้นนิดนึง แต่ยังไม่ถึงกับกดให้เข้มอะไรขนาดนั้นนะคะ เพื่อที่จะดูแต่ละชั้นนะคะ ว่าเออเรากดมืออ่อนๆนะคะ กลางๆ หรือกดเข้มจะรู้สึกยังไงเป็นยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยพอกดขึ้นมามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยยังเป็นสีชมพูอ่อนอยู่นะคะ สีก็เข้มข้นแล้วนะ แล้วก็ระบายง่ายนะคะ ด้วยความที่อันนี้ก็ใช้เป็นกระดาษเรียบนะคะ กระดาษสีขาวเรียบธรรมดา หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนี่แหละ แล้วก็เวลาระบายเราก็มีอะไรมารองข้างหลังนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นลายโต๊ะเนาะ ก็มีชั้นกระดาษวางไว้เพื่อความสบายมือมากขึ้นในการระบาย จะได้ไม่ต้องกดจนโอ้โหแบบกระดาษจะทะลุอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็จะได้ระบายได้เรื่อยๆนะ อันนี้ก็เริ่มเพิ่มเงาเนี่ย ตรงเงานี่ก็จะเริ่มกดเข้มมากขึ้น แล้วก็มีส่วนที่เข้มเรียงไปอ่อนนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยก็คือระบายได้สบายมือมากๆ แล้วก็ตัวเนื้อสีเนี่ยโผล่ออกมาแบบคือกดนิดเดียวก็คือขึ้นมาแล้วอะนะคะ ไม่ต้องกดอะไรเยอะเลยนะคะ เนื้อสีแน่นแล้วก็สด อ่า ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราเลือกสีแบบเข้มๆอะไรเงี้ย คือโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย ลงแบบธรรมดานี่ก็คือสีแน่นสดมาก อันนี้ก็ลองใช้ไปทุกสีเลยนะคะ หลายๆโทนหลายๆสีนะ เพราะว่ารูปนี้ก็วาดขึ้นมาเพื่อ เอ่อ เหตุผลหลักๆก็คือทดสอบนะคะ ทดลองสีใหม่นั่นเอง อันนี้ก็ลอง เอ่อ ขีดเส้นแรงเงาดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สรุปก็ลื่นเรียบดีนะคะ แล้วก็ระบายแบบเรียบ ลองกดเข้มมากขึ้นนะคะ บริเวณสีเหลืองตรงปากนี้นะ ก็สรุปว่านุ่มลื่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ความนุ่มลื่นนี่ต้องยกให้เลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ระบายครั้งแรกที่ลงสีไปแบบบนกระดาษครั้งแรกนี่อาจจะมี เอ่อ ตัวเป็นผง ผงสีตรงหัวสีออกมานิดหน่อยก็เป่าออกไปนะคะ คือถ้าเราใช้มือปัดไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวสีเปื้อน เอ่อ เม็ดสีเนี่ยเปื้อนกระดาษได้นะคะ ว่าด้วยความที่สีเขาสดด้วยใช่ไหม ก็พยายามเป่าหรือว่าสะบัดกระดาษออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงแรกที่ระบายนะคะ แต่ว่าระบายไปเรื่อยๆก็จะไม่ค่อยมี เอ่อ ผงสีออกมาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามีเราก็ เอ่อ ปัดหรือว่าเป่าได้นะคะ ก็จะมีไม่ได้เยอะมากนะอันนี้ อ่า อันนี้ก็พอระบายพื้นแล้วก็เติมเงานะคะ หูแต่ละข้างก็จะไม่เหมือนกัน นี่คือลงแบบลองใช้สีหลายๆสีสุดๆไปเลยนะคะ อ่า เขามีให้ดินสอ สอง บี มาด้วยนะ สองแท่งนะคะ ในกล่องนี้ค่ะ ก็เอามาตัดเส้นได้เลย แต่ว่าถ้าเรามีปากกาตัดเส้นอยู่แล้วนะคะ หัวสักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรเงี้ย ปากกาตัดเส้นสีดำ แล้วก็นำมาตัดเส้นเพื่อความสวยงามได้นะคะ สรุปแล้วนะโห ก็คือความนุ่มลื่นสีแน่นระบายสบายมือนะคะ ต้องยกให้เลยคือไม่ ไม่เมื่อยมือเลยเนี่ย ตรงไหนที่จะกดเยอะกดน้อยก็คือสบายมือมากๆเลยค่ะ